เรื่อง นั่งห้างสยองขวัญ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ย่อมมีกฎของมัน อยู่ในเมือง ก็ต้องเคารพกฎของเมือง อยู่ในโรงเรียน ก็ต้องเคารพกฎของโรงเรียน อยู่ในบ้าน ก็ต้องเคารพกฎของบ้าน และเมื่อเข้าป่า ก็ต้องเคารพกฎของป่าด้วยเช่นกัน นั่น เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ ว่าไม่มีที่ไหนเหมือนกัน แต่ความเคยชินบางอย่าง มันก็ยากที่จะสลัดทิ้งได้ อันนี้ผมเข้าใจดี แต่นั่นก็เป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้พวกผมโคตรที่จะซวยด้วยเหมือนกัน เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า ผมมีเพื่อนก๊วนที่สนิทกันรวมๆ4 คน รวมถึงตัวผมด้วย และด้วยความที่พวกเราเป็นเด็กก๊วน เด็กกิจกรรมที่มันสมองดี ทำให้หลังจากเรียนจบมหาลัย ก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของพวกเรา อย่างไอ้นัท ได้รับทุนศึกษาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่ถึงยังไง พวกเราก็ยังติดต่อกันตลอดเวลา ต้องขอบคุณเทคโนโลยีที่ทำให้พวกเรารู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้กันเสมอ ต้นสายปลายเหตุ มาจากบ้านที่นัดไปอาศัยอยู่ เป็นบ้านที่ชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน ไม่ว่าจะเดินเขาเข้าป่าล่องเรือ หรือแม้แต่ถือปืนเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ประจำฤดู มันก็ทำมาหมดแล้ว เรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากต่างประเทศมาอย่างช่ำชอง ทำให้คันไม้คันมือ ที่อยากจะเข้าป่าในไทยมั้ง หลังจากที่กลับได้มาเกือบปีแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากพวกเราจะทำงาน พวกเราเอง ก็คิดเหมือนกันว่า นานแล้วที่ไม่ได้มีเวลาไปพักผ่อนกันแบบนี้ จึงหาเวลา ที่จะสามารถนัดหยุดกันได้โดยพร้อมเพรียงกัน แต่ต้องไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็นวันหยุด ที่จะมีแต่รถมาติด สุดท้าย ก็ได้เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ที่จะขอลาตรงกันได้ สถานที่นัดเจอของพวกเรา จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตรงรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่พวกผมไม่รู้เหมือนกันว่า นัดมันไปหาหมู่บ้านนี้มาแบบไหน มาได้ยังไง ทั้งที่มันใช้เวลาอยู่ต่างประเทศ แต่มันก็บอกว่าหมู่บ้านนี้มีไกด์นำทาง ที่จะพาพวกเราเข้าไปในป่าได้ มันมั่นใจในฝีมือของตัวเองในการเอาชีวิตรอดในป่า แต่มันก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเส้นทางในการเดินป่าดงดิบแบบในไทย ก็เลยต้องหาไกด์ช่วยแนะนำหน่อย จะได้ไม่หลงป่ากัน เมื่อพวกเราได้ผู้เชี่ยวชาญพูดขนาดนี้แล้ว พวกเราก็ค่อยสบายใจกันขึ้นเยอะ เพราะตอนนี้แต่ละคนก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้ว เพื่อนบางคน ก็เริ่มวางแผนอนาคตมีครอบครัวกันหมด ดังนั้นสำหรับพวกผม การเดินป่าในครั้งนี้ไม่ใช่อะไรนอกจากการไปท่องเที่ยว และผ่อนคลายจากงานที่ถาโถมเข้ามาเท่านั้น ไม่ได้จะไปเสี่ยงชีวิตอะไรกัน เมื่อไปถึง ก็เห็นว่านัดกำลังคุยกับชายวัยกลางคนที่ดูค่อนข้างจะแข็งแรงเสียงดังอยู่เอาเรื่อง เมื่อผมเข้าไปถามว่ามีเรื่องอะไรกัน ทำให้รู้ว่าที่เสียงดังอย่างนั้นมันก็คือการตีกันระหว่างความคิด และความเชื่อ เพราะไกด์ที่จะนำทางพวกเรา ก็คือนายพรานที่มากฝีมือที่ได้บอกว่า ตัวเองเข้าป่าแห่งนี้มาหลายสิบปีแล้ว ป่าแห่งนี้มันมีกฎเกณฑ์มากมาย ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แต่สำหรับไอ้นัท ที่ไปอยู่ต่างประเทศมา มันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องงมงายมากมายที่ต้องทำก่อนเข้าป่าและขณะเข้าป่าที่นายพรานใหญ่คนนี้กำลังจะบอก เพราะมันเองก็มั่นใจในฝีมือของมันพอสมควร สิ่งที่มันต้องการจากนายพราน มีแค่การนำทางเท่านั้นไม่ใช่การสั่งสอน พวกเรารู้ดีว่า เรื่องนี้ไม่เชื่อได้แต่ห้ามลบหลู่ ผม จึงเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในการขอโทษนายพราน แล้วก็ดึงไอ้นัทออกมาคุยกันเป็นการส่วนตัว พวกผมทั้ง3 คน ต้องคุยกันกับมันอยู่นานสองนาน เพื่อให้เข้าใจว่า เรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงมงายแต่มันเป็นความเชื่อ ที่ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ และพวกเขา ก็มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าพวกเรา ป่าของเขาก็มีกฎของเขา มันไม่ใช่ป่าที่เพื่อนผมเคยไปเข้ามาก่อนหน้านี้ สุดท้ายพวกผม ก็ทำให้ไอ้นัท ยอมฟังนายพรานใหญ่จนได้ ทำให้เริ่มเตรียมตัวก่อนเข้าป่ากันเลย อย่างแรก นายพรานใหญ่ ขอให้พวกเราตั้งชื่อปลอม เป็นชื่อปลอมที่เอาไว้เรียกเวลาที่อยู่ในป่า และที่สำคัญ เวลาเดินป่าห้ามหลุดชื่อจริงของการออกมาเป็นเด็ดขาด นายพรานจะแนะนำตัวเองว่าชัย ไม่มีอะไรเพิ่มอีก ผมแทบจะเห็นว่า ไอ้นัทกรอกตาไปมาอย่างไม่พอใจอยู่ด้านข้าง แต่สุดท้ายพวกเราก็เขียนชื่อปลอมกัน มาได้คนละชื่อ และเอาไว้เรียกหากัน เริ่มต้นที่ผม ที่ตั้งชื่อปลอมของตัวเองว่าตะวัน ส่วนไอ้นัทจะมีชื่อปลอมว่าเมน ส่วนเพื่อนอีก2 คนก็จะเรียกชื่อว่าโนตกับอิด หลังจากนั้น ลุงชัยก็ช่วยพวกเราตรวจสอบว่า ของในกระเป๋าที่สามารถเอาเข้าป่าได้ที่สมเหตุสมผลนั้นมีอะไรบ้าง มีเสบียงเพียงพอสำหรับการเดินป่าถึง3 วันไหม แล้วพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญในการดำรงชีวิต ได้พกติดตัวมาบ้างไหม หลังจากนั้น ลุงชัยก็พาพวกเราไปกราบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนจะนำทางเข้าไปในป่า ในกลุ่มของพวกเรา มีแค่ลุงชัยกับไอ้เม่นเท่านั้น ที่สามารถถือปืนได้ เนื่องจากเคยได้รับการฝึกสอนมาก่อน ทั้งสองคน พกปืนเอาไว้สำหรับการป้องกันตัวเผื่อมีสัตว์ป่าดุร้ายเข้ามาใกล้ จะได้ขับไล่มันไปได้ ตลอดเส้นทาง พวกเราก็คุยกันพอสมควร เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเราทั้งกลุ่มจะมีเวลาว่างพร้อมกันเช่นนี้ พวกเราคุยกันตั้งแต่เรื่องส่วนตัว การใช้ชีวิต ชีวิตในการเดินทาง การทำงาน ชีวิตในการพบรัก เรื่องน่าอาย เรื่องราวที่พวกเราประสบความสำเร็จมา ทำให้พวกเราเริ่มผ่อนคลายกันมากขึ้น จนลดความระมัดระวังตัวที่ควรมีในป่าลง ไอ้โน้ตถึงขั้นบอกว่า ป่านี้เงียบกว่าที่คิด ไม่มีอะไรเลยสักนิด ไออิดก็พูดต่อ เดินป่าแบบนี้มันน่าเบื่อกว่าที่คิด ทำให้ไอเม่นรีบออกความคิดเห็นส่วนตัว ส่วนที่สนุกในการเดินป่า ก็คือได้พบเจอกับทิวทัศน์ไม่คาดฝัน สนุกไปกับการเอาตัวรอดในเวลาที่กินข้าว หรือว่าหาที่นอนหลับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวอีกแล้ว ถ้ารู้จักป้องกันตัวได้ แน่นอนว่าสิ่งพวกนั้นที่พูดออกมาทำให้ลุงชัย ที่นำอยู่หันมาเตือนว่า ให้ระวังถ้อยคำพูดเอาไว้ อย่าหยาบคาย และท้าทายสิ่งที่อยู่ในป่า อะไรที่อยู่ในป่าที่พวกเราไม่ควรท้าทาย แต่ผมก็รู้สึกได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองพวกเราตลอด ตั้งแต่เข้ามาในป่ากันแล้ว แต่หันไปทางไหน ก็ไม่เจออะไร จึงได้เก็บปากเงียบ เพราะคิดว่าของพวกนี้ ไม่ควรไปทักจะดีที่สุด ด้วยความที่พวกเรา เข้ามาในป่าตั้งแต่เช้า ลุงชัยก็หาที่พักทานข้าวที่เหมาะสมให้พวกเรา แล้วบอกว่า ให้พวกเราอยู่ที่นี่ ไม่ต้องเดินออกไปนอกเขตสายตา ก่อนจะออกไปทำอะไรบางอย่างที่พวกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำอะไรอยู่ ผมและเพื่อนอีก2 คนต่างก็เริ่มหยิบอาหารออกมากินทันทีเมื่อใดที่นั่งพักผ่อนแล้ว สำหรับวัยกลางคนอย่างพวกเรา ได้ออกมาเดินป่าระยะทางหลายกิโลเมตรด้วยเท้าเปล่าแล้วก็ไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะหอบกันหนักมาก และกินข้าวที่เตรียมไว้กันอย่างหิวโหย ทำให้เมื่อลุงชัยกลับมาแกก็ถามแบบเหนื่อยๆในแบบฉบับของแกว่า พวกเราได้แบ่งอาหารให้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนหรือเปล่า คำถามนั้น ทำให้พวกผมเงียบกริบเพราะไม่มีใครทำ และไม่รู้ด้วยว่าต้องทำด้วย ลุงชัย ถอนหายใจใส่พวกผมอย่างผิดหวัง ทำให้ไอเมนพูดเสียงดังอย่างไม่พอใจ มันบอกไปว่า มันจะรู้ได้ยังไง ว่าควรทำอะไรบ้าง ทำไมไม่บอกกันล่ะ แล้วทำไมต้องมาทำท่าผิดหวังใส่พวกเราด้วย ดูเหมือนว่าคำพูดนั้น จะทำให้ลุงชัยยอมรับ และได้ขอโทษออกมาเองว่า ไม่ยอมบอกพวกเขาก่อน ว่าควรแต่งอาหารส่วนหนึ่งให้เจ้าป่าก่อนที่จะทาน และบอกว่าอีกอย่าง เขาจะพยายามบอกทุกเรื่องให้มากที่สุด ลุงเข้าใจไปเองว่าไอ้เม่นที่เคยเข้าป่ามากมาย มันก็น่าจะรู้เรื่องพวกนี้เลยไม่ได้บอก และเมื่อเวลาเริ่มเย็นแล้ว ลุงชัยก็พาพวกเราหาที่ตั้งแคมป์ในคืนนี้ โดยมองขึ้นไปที่ต้นไม้ขนาดใหญ่ พวกเรา จะทำขัดห้างขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นกันคืนนี้ ประกาศนั้น ทำให้ไอ้เม่นสนใจเป็นอย่างมากและขนาดตัวช่วยอย่างเต็มที่เพราะมันก็อยากค้างคืนต้นไม้แบบนี้มานานแล้ว ด้วยความที่ต้องขึ้นไปกันตั้ง5 คน พวกเรา เลยร่วมไม้ร่วมมือกัน ทำให้ขัดห้างเสร็จก่อนที่จะค่ำมืดกันพอดี ลุงชัย ได้จุดกองไฟเอาไว้ด้านล่าง พร้อมกับให้พวกเรากินอาหารให้เรียบร้อย ก่อนที่จะขึ้นไปอยู่ขัดห้าง ให้เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย ในจุดที่ลุงแกเตรียมเอาไว้ พวกของกินหรือข้าวของอะไร ก็ไปวางไว้บนขันห้างให้หมด อย่าลืมอะไรเป็นเด็ดขาดเพราะว่าหลังจากขึ้นไปแล้วพวกเราจะลงมาก็ต่อเมื่อฟ้าสว่างกันเท่านั้นไม่มีการลงมาระหว่างคืนใครปวดอะไรตอนกลางคืน ก็ทำธุระใส่ขวดน้ำเปล่าที่พกมากันเองก็แล้วกัน เมื่อได้ยินประกาศที่หนักแน่นแบบนั้น พวกเรา ก็ไปทำธุระในจุดที่ลุงชัยชี้ให้ได้ทันที แต่ก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ยิ่งกลางคืนเสียงมันก็เงียบสงบ แตกต่างจากช่วงเช้า ที่มีเสียงของสิงสาราสัตว์มากมาย หรือแม้แต่แมลงอยู่เยอะ ถึงจะไม่เห็นตัวก็ตามแถมอากาศก็หนาวมันก็ไม่ได้หนาวเหมือนเปิดแอร์ แต่เป็นหนาวจนถึงกระดูกที่ทำให้มีเหงื่อซึมออกมาตามนิ้วมือนิ้วเท้า จนทำให้รู้สึกประหม่า เมื่อจัดการธุระอะไรส่วนตัวเรียบร้อย พวกเราก็ทำการปีนต้นไม้เพื่อไปนั่งบนขัดห้าง กองไฟด้านล่างก็ถูกดับเหลือแต่เพียงตะเกียงน้ำมันที่ทำหน้าที่ส่องแสงสว่างอยู่ด้านบน ในป่าตอนนั้น แม้แต่เป็นช่วงเวลาหัวค่ำแต่ก็มืดมากเพราะไม่มีแสงไฟมากมายเหมือนในเมือง อันที่จริงแล้วสำหรับผม เมื่อฟ้าเริ่มมืดความเพลียสะสมทั้งวันก็เริ่มจู่โจมแล้วครับ นั่นไม่ใช่เรื่องปกติที่ออกกำลังกายวันหนึ่งมากขนาดนี้ ปกติแล้วผมแทบจะไม่ได้เดินทางไปไหน นอกจากนั่งรถไปที่ทำงานเท่านั้น พอได้มาเดินขนาดนี้แล้ว ก็รู้สึกเพลีย จนอยากจะหลับไปเลยครับ มันคงจะหลับง่ายขนาดนี้ ถ้าลุงชัยแกไม่ได้นั่งกอดปืนลูกซองเอาไว้แน่น แถมคิ้วขมวดตลอดเวลา เพื่อนของผมไอ้โน้ตและไอ้อีดก็หลับรอไปก่อนแล้ว ส่วนไอ้เม่นที่ยังตาสว่าง ก็เข้าไปถามลุงชัย พร้อมจะเปลี่ยนเวรให้เฝ้ายามกันตอนไหน มันพร้อมที่จะเปลี่ยนให้ทุกเวลา แต่ลุงชัยก็ส่ายหน้า แล้วบอกว่าคืนนี้ป่าเงียบผิดปกติ แกนอนไม่ได้หรอก แกไม่ไว้ใจมือใหม่ให้จัดการกับคืนในป่าที่เงียบสนิทแบบนี้ไม่ได้ ไอ้เม่นก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่ม เมื่อเห็นท่าทีและหวาดระแวงของลุงชัยที่มีมากกว่าช่วงกลางวันแค่ไหน ผมเอง ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า ไม่ต้องมีใครมาผัดเวรกับลุง หนังตาก็หย่อน ก่อนจะนอนหลับไปพร้อมกับเพื่อนก่อนหน้านี้อีก3 คน ความคิดนั้น ทำให้ผมสะดุ้ง แล้วหันไปนับว่าเพื่อนมีกี่คน เพื่อนที่หลับก่อนหน้านี้ควรมี2 คน นับในใจก็ยังมี2 คน แล้วทำไมก่อนหน้านี้ ผมถึงรู้สึกเหมือนมี3 คนกันล่ะ คำถามที่ไร้คำตอบ แล้วผมก็กลัวที่จะรับรู้คำตอบด้วยเช่นกัน ทำให้ผม ค่อนข้างสลึมสลือ หลับได้ไม่เต็มตื่นสักเท่าไหร่นั่นทำให้คืนป่าเงียบของผมยาวนานกว่าควรที่จะเป็น ผมก็ได้ยินเสียงของลุงชัยกับไอเมน ที่เหมือนกำลังจะทะเลาะกันในเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนัก ผมจึงพยายามเงี่ยหูฟัง ว่าทั้งสองพูดอะไรกันเพราะผมเหนื่อยที่จะลืมตาที่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็เหมือนตัวเองยังไม่ตื่นสักที นั่นอะไรนะลุง สัตว์ป่าหรอ เสียงของไอเมนดังด้วยความสงสัย เอ็งก็ขี้สงสัยจริงๆมันรู้ยังไง ในป่าเขาห้ามพูดเรื่องนั้น ห้ามพูดทุกอย่างนั่นแหละ แล้วเล่าหน่อยได้ไหมลุงว่ามันตัวอะไรล่ะ ดวงตาแบบนั้น จะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ หรือจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ก็ได้ ว่าไป เอ็งรู้สึกง่วงหรือเปล่า ลุงชัยหันมาถามผม จนรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาทางพวกผมที่หลับไปแล้ว ว่าเป็นกังวลแค่ไหน ง่วงอยู่ก็พอฝืนได้ครับลุง ข้าว่าล่ะมีหน้าล่ะ ทำไมคืนนี้มันเงียบผิดปกติ สิ้นเสียงนั้น ความง่วงที่เกาะกุมพวกผม จู่ๆก็หายไป ทำให้พวกผม สามารถลืมตาขึ้นมาจนได้ทันเวลาเห็นตามสิ่งที่ดวงตาขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่ มีใบหน้าเล็กๆเหมือนเด็กสัก8 ขวบ ร่างกายผอมกางมีสีผิวคล้ายเปลือกไม้ ที่ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนสักนิดได้วิ่งหนีลูกดอกของหน้าไม้ที่ยิงไปตรงหน้า นั่นลุงกำลังทำอะไรน่ะ ไอ้เบนถามอย่างตกใจ ไล่ผีโป่งข้างน่ะสิ เอ็งไม่เห็นหรือไง ว่ามันกำลังร่ายมนต์ สะกดให้คนของเราง่วง มันทำได้ด้วยเหรอลุง ผมที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถาม ทำให้ลุงชัยกับไอ้เมน หันมามองหน้าผมทันที ก่อนที่ลุงจะถอนหายใจและพยักหน้า ใช่แล้ว ไอ้ผีโป่งข้างมันก็เหมือนกับผีกองกอยนั่นแหละ มันขี้ขโมย พอคนหลับมันก็ลักมาดูดเลือด กินหรือขโมยของของเรา ลักษณะของมัน ก็เหมือนลิงแต่หน้าตาเหมือนคนจมูกแฟบมีเขี้ยวเหมือนงู ตาของมันถลมคมวาว เอาไว้สะกดจิตมนุษย์ไงล่ะ และอีกอย่างร่างกายมันจะเหม็นเหมือนกับซากศพ ยังดีที่ไล่ด้วยอาวุธทั่วไป ขอแค่ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาใกล้มากก็พอแล้ว ลุงชัยอธิบายอย่างละเอียด ทำให้พวกผมยิ่งนับถือในความสามารถของแกขึ้นไปอีก แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมด ก็ยังไม่จบแค่นี้นะสิครับเมื่อเพื่อนของพวกเราอย่างไอ้อิดตื่นขึ้นมา ก็ทำท่าจะลงไป ทำให้ลุงชัย รีบบอกให้ผมกับไอ้เมนจับมันเอาไว้อย่าให้มันลงไปเด็ดขาด ไอ้อิดที่ถูกจับเอาไว้ มันก็โวยวายบอกว่ามันจะลงไปแป๊บเดียวแฟนมันอุตส่าห์ตามมาถึงในป่า แต่ว่าพวกเรา ก็ไม่เห็นใครอยู่ด้านล่างเลยครับ ยิ่งเห็นแบบนั้น ผมกับไอเมนยิ่งล็อกตัวของไออิดเอาไว้แน่นไม่ให้มันลงไป แล้วตอนนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงของผู้หญิง ที่เหมือนกับแฟนของไออิดมาจริงๆมันดังมาจากด้านล่าง
พี่อิดจ๊ะ ช่วยฉันขึ้นไปที อยู่ข้างล่างแบบนี้ฉันกลัวเหลือเกิน
คราวนี้ พวกเราก็เห็นเหมือนกันหมด ว่ามีแฟนของไอ้อีด เดินตัวเปล่าออกมาจากพุ่มไม้พร้อมกับเรียกเสียงอ้อนเสียงหวาน ทำให้เพื่อนของผมดิ้นแรงยิ่งขึ้นเพื่อที่จะลงไปหาแฟนรักของมัน ให้กูไปช่วยแฟนของกูขึ้นมาสิวะ ปล่อยกู งั้นไอ้หนุ่ม บอกลุงหน่อยสิ ว่าทำไมแฟนเองถึงเรียกเองว่าอิด ลุงชัยทำอย่างใจเย็น ทำให้ผู้หญิงด้านล่างรีบตอบทันที
แล้วทำไมฉันจะไม่รู้ชื่อแฟนของฉันละจ๊ะ
คำตอบนั้นทำให้ไอ้อิดเริ่มได้สติแล้ว มองไปที่แฟนสาวคนสวยของมัน ที่เดินมาตัวเปล่าในป่าดงดิบยามค่ำคืนแบบนี้ แล้วที่สำคัญ แฟนของเขารู้ได้ยังไง ว่าเขาอยู่ที่นี่ แต่ตัวเขาเองไม่ได้ชื่ออิด ไอ้อิดพูดเหมือนไม่เชื่อสายตาของตัวเอง เพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อปลอมที่มันตั้งขึ้นมาตั้งแต่ลุงชัยสั่งก่อนเข้าป่า เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้หญิงด้านล่าง ก็เปลี่ยนสีหน้ากระทันควัน มีลายพลาดกรขึ้นบนใบหน้า แยกเขี้ยว พร้อมกับคำรามในลำคอ ด้วยความโมโหที่เสียรู้ ปืนลูกซองที่อยู่ข้างตัวของลุงชัยก็ถูกยิงออกไปทันที แล้วถ้าเจ้าเสือสมิงมันไม่หลบ ก็คงโดนกลางหน้าผากของมันไปแล้ว ทำให้มันได้แผลตรงหัวไหล่จนคืนร่างเดิมเป็นเสือสี่ขา และได้วิ่งเข้าไปในป่าทันที มันได้รับบาดเจ็บ เมื่อเห็นแบบนั้น ไอ้อิดก็เกือบลงไปด้านล่าง ก็เลิกดิ้นแล้วหมดแรงไปในทันทีมันจับหัวใจของตัวเองเอาไว้แน่น และพูดว่าตัวเองนั้นเกือบตายไปแล้ว แต่เสียงปืนที่ทำให้ไอ้โน้ตหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมา มันถามด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเราก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไรอีกเลยเพราะสายตาของลุงชัยได้ห้ามเอาไว้ พวกเราเลยบอกมันว่า จะเล่าให้ฟังตอนเช้า แน่นอนครับ คืนนั้นไม่มีใคร ที่จะนอนหลับลงได้อีก โชคยังดี ที่หลังจากเสือสมิงหายไปแล้ว เสียงของจิ้งหรีดรอบข้างก็เริ่มดังขึ้นมาอีกครั้งทำให้รู้สึกสบายใจกว่าความเงียบของป่าก่อนหน้านี้ รุ่งเช้าวันถัดมา ลุงชัยก็ถามพวกเราว่า จะเดินหน้าไปต่อหรือจะออกจากป่าเลย ซึ่งเมื่อเจอเรื่องขนาดนี้แล้ว ไออิดก็เป็นคนแรกเลยครับ ที่จะขอตัวออกจากป่า เมื่อเพื่อนหมดสนุก ก็ไม่มีใครมีความคิดที่จะอยู่ต่อ ทำให้พวกเรา รีบเดินทางออกจากป่ากันทันทีเลยครับ ซึ่งคราวนี้ไม่มีใครกล้าดื้อกับลุงชัยอีกแล้ว เมื่อออกจากป่าได้โดยปลอดภัย พวกเราก็ไหว้ขอบคุณลุงชัยกันยกใหญ่ ก่อนที่จะกลับไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ไอ้โน้ต ที่หลับไม่รู้เรื่องคนเดียวฟัง มันบอกว่าโชคดีมาก ที่พวกเราสามารถกลับออกมาได้โดยปลอดภัย และแม้แต่ไอ้นัทที่คิดว่าตัวเองช่ำชองนักหนา ก็ยังต้องยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นแค่มือใหม่สำหรับป่าพวกนี้จริงๆ เพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดีแค่ไหน ที่หาคนนำทางเอาไว้ก่อน ไม่งั้นพวกเราจะเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง นั่งห้างสยองขวัญ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ